ไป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 
โอ้พี่น้องดูดูดูไม่ได้ทำงานแล้วหิมะไม่ใช่หิมะ ลูกเห็บลงเนี่ย
มีฝนอยู่นี่ตังในฝนเลยเห็นไหมเปียกอยู่ฝนอยู่
ไหน นี่พี่น้อง
เห็บลงแล้ว
ลูกเห็บลงแล้วนี่อิสราเอลลูกเห็บลงกันเนี่ย ดูหน้ารถขาวจั่วเลยเนี่ย เป็นก้อนเป็นก้อนเลย
บักเห็บลงครับบักเห็บลง
ว่ากินได้แน่ลูกเห็บเนี่ย นั่นน่ะพี่น้องเป็นก้อนเลยลูกเห็บลงเอาอะไรมาลองเอาเนี่ย
นี่ก็เต้นเหรอ
โอ้พี่น้องเลยเต็มถนนเลยนู่น
นู่นขาวโป๊ะ
ตาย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 งานก็ไม่ไปทำ2 วันแล้ว ลูกเห็บตกหนักพี่น้องเอ้ยดูดิ
นี่ยอนักแข่งโป้งแหละ เฮ็ดเด้อใส่เด้อโป้งใส่เด้อ
หน้ารถเต็มเลย ยากแล้วพี่น้องเอ้ย
โป้งใส่นะฮะ
ทำยังไงเนาะลูกเห็บลงเนี่ย
หิมะตกมาก
พี่น้องเอ้ยกลางถนนเต็มถนนเลยพี่น้อง ลูกเห็บลง นั่นนะ โอ้ลูกเห็บขาวจั่วเลยพี่น้องเอ้ยนั่น นะมีแต่ลูกเห็บลงเต็มเลย ร้อยวันพันปีไม่เคยมีลูกเห็บลงแน่นี่ แสดงว่าปีนี้หนาวมากเลยพี่น้อง ลูกเห็บลงแล้วลูกเห็บลงแล้วอิสราเอลอิสราเอล <laughs> ไม่ได้ไปทำงานด้วยพี่น้อง นู่น อันนี้เช้ามืดเพิ่ง6 โมงเช้านี่ เป็นกองกองเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้ย ไม่ได้งานก็ไม่ได้ทำลูกเห็บลงแล้ว พี่น้องใครกินลูกเห็บเนี่ย <laughs> เป็นก้อนเป็นก้อนเลยในลูกเห็บ <laughs> โอ้โหมาเยอะจังมา อยู่มา5 ปีจะกลับบ้านแล้วนี่ลูกเห็บมาลงนี่ ปีสุดท้ายลูกเห็บลงพี่น้อง <laughs> เนี่ย ไม่ใช่เกลือนี่ <laughs> ลูกเห็บไหมนี่ เอาอันนี้มาใส่เต็มแล้ว เออแย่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 